มะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นอีกหนึ่งโรคร้ายนะคะที่เป็นภัยเงียบกว่าจะรู้ตัวก็ลุกลามไปสู่ระยะอันตรายแล้วผู้ป่วยมักจะเกิดความวิตกกังวลค่ะเกี่ยวกับการรักษาโดยเฉพาะการผ่าตัดแต่คุณผู้ชมคะปัจจุบันมีเทคนิคการผ่าตัดที่ทำให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่ดีขึ้นได้โดยไม่ต้องพึ่งพาทวารเทียมจะเป็นเทคนิคการผ่าตัดแบบไหนไปติดตามเรื่องนี้นะคะกับโรงพยาบาลเวชธานีค่ะ
ในกรณีของผู้ป่วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ การผ่าตัดโดยเฉพาะในลำไส้ตรงที่อยู่ใกล้กับทวารหนัก เป็นการรักษาด้วยการผ่าตัดที่ท้าทายมากที่สุด แต่ความก้าวหน้าของเทคโนโลยี และเทคนิคการผ่าตัดศัลยกรรมของแพทย์ในปัจจุบัน ทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ โดยไม่ต้องพึ่งทวารเทียม เทคนิคนี้น่าสนใจมากๆนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ผู้ป่วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งอาการทางร่างกายและจิตใจ สิ่งที่เป็นความกังวลของผู้ป่วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่หลักๆเลยคืออะไรคะ
พอได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งลำไส้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีความกังวลเรื่องการรักษาว่าจะรักษาหายไหม จะต้องเคมีบำบัดฉายแสงหรือเปล่า ในรายที่ผ่าตัดก็จะกังวลเรื่องจำเป็นจะต้องมีถุงทวารเทียมบนหน้าท้องหรือเปล่าค่ะ
แนวทางการรักษาโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ขึ้นอยู่กับระยะของโรคด้วยไหมคะ มีกี่วิธีแล้วก็อย่างไรบ้างคะ
การรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยขึ้นอยู่กับระยะของโรคนะคะ ระยะของโรคมะเร็งเนี่ยแบ่งเป็นสี่ระยะ ระยะที่หนึ่ง ระยะที่สองเนี่ยคือระยะเริ่มต้น การรักษาหลักเนี่ยคือการผ่าตัด ส่วนระยะที่สามคือระยะที่มีเซลล์มะเร็งเนี่ยวิ่งไปที่บริเวณต่อมน้ำเหลืองรอบๆก้อนมะเร็ง ดังนั้นหลังผ่าตัดแล้วจำเป็นจะต้องให้ยาเคมีบำบัดด้วย ส่วนในรายที่เป็นลำไส้ตรง อาจจะมีข้อบ่งชี้ของการทำเคมีบำบัดร่วมกับฉายแสงแล้วถึงไปผ่าตัดนะคะส่วนระยะที่สี่เนี่ยคือระยะที่ตัวโรคมีการลุกลามไปที่อวัยวะอื่นๆ เช่นที่ตับหรือที่ปอดนะคะ การรักษาเนี่ยมีความซับซ้อน จำเป็นจะต้องผสมผสานกัน ระหว่างการให้ยาเคมีบำบัด การให้ยาพุ่งเป้า แล้วก็การผ่าตัดนะคะ ส่วนในเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยโดยปกติเวลาเราผ่าตัดมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงเนี่ยเราจะผ่าตัดผ่านทางหน้าท้องนะคะ เข้าไปผ่าตัดเส้นเลือดเลาะต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ตัดลำไส้นะคะซึ่งหลักการของการตัดลำไส้เนี่ยเราจะเป็นจะต้องตัดให้พ้นตัวก้อนมะเร็งให้ได้ระยะห่างมาพอสมควร เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเราตัด ไม่เหลือเซลล์มะเร็งอยู่ในร่างกายคนไข้ ข้อจำกัดของการผ่าตัดผ่านทางหน้าท้องเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็คือในรายที่ก้อนมะเร็งอยู่ต่ำในบริเวณลำไส้ตรงแล้วใกล้กับรูทวารหนักมากๆเนี่ยเราจะไม่สามารถตัดได้พ้นก้อนได้ถ้าเราผ่าตัดผ่านช่องท้องเพียงอย่างเดียวในสมัยก่อนเนี่ยคนไข้กลุ่มนี้ก็จะได้รับคำแนะนำว่าจะต้องผ่าตัดปิดรูทวารไปเลยใช้ทวารเทียมถาวรบนหน้าท้องนะคะ ค่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยเทคนิคการผ่าตัดก็พัฒนามามากนะคะ เราสามารถใช้วิธีการผ่าตัดเทคนิคเก็บก้นได้ค่ะ ซึ่งข้อดีของวิธีนี้นะคะ ก็คืออันที่หนึ่งเรามั่นใจได้เลยว่าเราตัดพ้นขอบล่างของก้อนแน่นอนนะคะ แล้วก็ได้ระยะมาตรฐานตามหลักการของการผ่าตัดมะเร็ง ข้อที่สองก็คือคนไข้เนี่ยสามารถเก็บรูทวารไว้ขับถ่ายได้ตามปกติ ไม่จำเป็นต้องใช้ทวารเทียมถาวรบนหน้าท้อง รายที่เหมาะกับวิธีการผ่าตัดแบบนี้ก็คือรายที่ก้อนมะเร็งอยู่ต่ำใกล้ช่องทวารหนัก แต่ว่าไม่กินลึกเกินชั้นกล้ามเนื้อหูรูดชั้นใน
ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่ได้รับการรักษาให้หายแล้ว จะมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำอีกครั้งไหมคะ
ก็มีโอกาสนะคะ ซึ่งสัมพันธ์กับระยะของโรคที่เป็นค่ะ ถ้าเป็นระยะที่หนึ่งเนี่ย โอกาสหายขาดจากการผ่าตัดแล้วเนี่ยสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนระยะที่สองเนี่ย โอกาสที่จะหายขาดจากการผ่าตัดรักษาแล้วเนี่ย อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนระยะที่สามก็อยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ยังไงบ้างคะ
ก็แนะนำว่า หนึ่ง คือหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงบุหรี่ ความเครียดนะคะ รวมถึงหลีกเลี่ยงอาหารที่มีเขม่าวควัน อาหารแปรรูปต่างๆนะคะ ร่วมกับสำคัญที่สุดเลยก็คือการคัดกรองมะเร็งลำไส้ ซึ่งในคนไทยเนี่ยเราแนะนำให้คัดกรองมะเร็งลำไส้ที่อายุ ห้าสิบ ปี ยกเว้นว่ามีประวัติครอบครัวหรือมีความเสี่ยงอื่นๆ ก็จะต้องทำเร็วกว่าอายุ ห้าสิบ ซึ่งแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอเพื่อหาแนวทางที่เหมาะสมค่ะ
หมั่นดูแลใส่ใจสุขภาพตัวเองอยู่สม่ำเสมอ เพื่อป้องกันให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ขอขอบคุณคุณหมอที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โรงพยาบาล Vejthani สามสิบ ปีแห่งการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการรักษาที่คนทั่วโลกไว้วางใจ